สวัสดีค่ะ พบกับครูจี้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาอ่าน เรื่อง ถ้าหากฉันมีเวทมนต์นะคะ แล้วให้นักเรียนสังเกตคำที่ใช้บัน บันรอหัน และรอหันกันนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยค่ะ ในหนังสือหลักภาษานะคะ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอการอ่านส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบหก นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยค่ะ ถ้าหากฉันมีเวทมนต์นะคะ ฉันได้มีโอกาสไปชมนิทรรศการเรื่องธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดนครสวรรค์ ภายในงานมีกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติมากมาย ฉันได้ตระหนักว่าทุกวันนี้บรรดามนุษย์ทั้งหลายนี่เองที่เป็นตัวการทำลายโลก ฉันจึงคิดว่าหากฉันมีเวทมนต์ ฉันจะบันดาลให้โอให้โลกนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติให้มากที่สุด ให้ป่าเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ สรรพสัตว์มีความเป็นอยู่ เหมือนยุคดึกดำบรรพ์ และเมื่อนั้นบรรยากาศของโลกใบนี้คงสดใสและน่าอยู่เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูใต้โพสต์ด้วยค่ะ